น้ำเถ้าถ่านผสมสิ่งนี้แก้พริกใบหงิกใบเหลือง เริ่มขั้นตอนแรกด้วยการนำน้ำสะอาดเทใส่ลงในแก้ว ใช้ปริมาณ ห้าร้อย มิลลิลิตร จากนั้นให้นำเถ้าถ่านปริมาณ สอง ช้อนโต๊ะใส่ตามลงไป แล้วคนให้เข้ากัน ช้อนเศษถ่านออก ในผงถ่านมีซิลิก้า ซึ่งช่วยในการเจริญเติบโตของพืช ทำให้เซลล์มีความแข็งแรง ช่วยต้านทานโรคพืช และเพลี้ยแมลงที่มากวนได้ดี ช่วยให้ท่อน้ำเลี้ยงแข็งแรง และยังมีแคลเซียม โพแทสเซียมเล็กน้อย ซึ่งจะช่วยให้ต้นไม้ออกดอกออกผลได้ดี จึงสามารถนำมาพ่นพืชผัก ให้พืชผักออกดอกและได้ผลผลิตดีค่ะ เถ้าถ่านนี้ยังสามารถนำมาโรยโคนต้นพืช หรือรองหลุมก่อนปลูก ช่วยเร่งการเจริญเติบโตของพืชและปรับสภาพดินให้พร้อมปลูกได้อีกด้วยค่ะ ขั้นต่อมาให้เติมเกลือตามลงไปประมาณปลายช้อนชา เกลือจะไปช่วยแก้ใบเหลืองต้นโทรมได้ คนส่วนผสมให้เข้ากัน ส่วนผสมสุดท้ายคือน้ำส้มควันไม้ให้ใส่ตามลงไปอีกหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำส้มควันไม้จะไปช่วยไล่แมลงหนอนเพลี้ยต่างๆ ไม่ให้ขึ้นใหม่ตามยอดและใต้ใบ เรียบร้อยแล้วก็ให้คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกครั้ง แล้วตั้งทิ้งไว้จนส่วนผสมตกตะกอนแยกชั้นกันอย่างชัดเจนก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ วิธีการนำไปใช้ก็ให้กรองเอาแต่น้ำใสๆด้านบนมาใช้แล้วนำไปพ่นราดรดได้เลยค่ะ พริกใบหงิกส่วนหนึ่งเกิดมาจากเพลี้ยที่เกาะตามยอดแล้วดูดกินน้ำเลี้ยงตามยอดและใบทำให้พริกใบหงิกต้นแคระแกนไม่ออกดอกออกผลและเหี่ยวเฉาในที่สุด ใช้สูตรนี้พ่นตามใบและยอดเน้นใต้ใบทุกๆ ยี่สิบ วันต่อครั้งในช่วงเช้า โดยสามารถใช้ราดรดทางดินปรับสภาพดินและกันศัตรูพืชทางดินได้อีกด้วย สามารถใช้ได้กับพืชที่มักพบเจอมดเพลี้ย เช่น พริก มะเขือ โหระพา กระเพรา ฟักทอง เป็นต้นค่ะ ทำใช้กันดูนะคะ ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ